สวัสดีค่ะ ยามเช้า 2 โมงกว่าสวีเดน ข้อยเฮ็ดงานแล้วแล้ว ข้อยมาเลาะเก็บผักกวางตุ้งสวีเดนแหม กวางตุ้งฝรั่ง งามงาม กำลังซ้อมดอกเลย พุ้นน่ะ กำลังพอดีกินจ้ะ มาเด้อจ้า ผู้ใดอยากกิน ผู้ใดอยากเก็บผักกวางตุ้ง งามงามค่ะ หลายหลาย แต่ก็เก็บมาแต่ดอกตูมดอก พุ้นน่ะ แม่นหมดนี่แหละจ้ะนี่ เก็บเอาแต่พอกินแล้วค่ะนี่ นึ่งใส่ปลา พุ้นน่ะ งามงาม เห็นแล้วก็อดอยากเก็บบ่ได้ งามหลาย นี่นะจ๊ะ ซ้อมดอกทั้งนั้นเลย พอละ เก็บเท่านี้แหละค่ะนี่ ฝากอีกเด้อค่ะเด้อ ผักกวางตุ้งสวีเดนจ้ะ แม่นหมดเลยล่ะค่ะนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ หลายหลาย แต่ข้อยเก็บเอาเท่านี้ พุ้นน่ะ เจ้าเบิ่งดูล่ะ แม่นหมดนี่ล่ะค่ะนี่ ผักกวางตุ้ง แม่นหมดละจ้ะนี่ มาเกิดนำตามข้างทางแหม พุ้นน่ะ ผู้ใดอยากกินก็มาเก็บเอาเด้อจ้ะ ไปเก็บเอากำเดียวหนึ่ง งามคัก มีฮอดต้นกระถิน กระถินสวีเดนก็มีอยู่นี่ แต่ว่ามื้อนี้ข้อยบ่เก็บ พุ้นน่ะ แม่นหมดแล้วค่ะน่ะ ต้นกระถิน อันนี้ก็กวางตุ้งค่ะนี่ หลายหลาย งามงาม มีแต่ยอดงามๆ จ้ะ มันมาเกิดข้างทางแหม ต้นผักกระถินก็แม่น กระถินก็มี อันนี้กวางตุ้ง แม่นหมดนี่ล่ะนี่ งามคักจ้ะ ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ หาเก็บผักเก็บหมี่จักหน่อยก็เห็ดก็เกิด อีกเดือนสองเดือนก็เห็ดก็เกิดแล้ว เดี๋ยวสิพาพวกเจ้าไปเก็บเห็ดบัดนี้พุ้นน่ะ แม่นหมดแล้วจ้ะนี่ผักกวางตุ้ง ฝากเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ